สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางฮานอยนะคะ รวมลาวแล้วก็หุ้นดาวโจนส์มาแบ่งปันค่ะ ของวันที่ สิบหก นะคะ สำหรับแนวทางนะคะ รัฐบาลไทย ลาวพัฒนาแอดลงให้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ฮานอยของเราเมื่อวานนะคะแอดให้เด่นหนึ่งเด่นเจ็ดวิ่งรูดนะคะ มาทั้งหนึ่งทั้งเจ็ดเลยนะคะ เจาะเข้าที่หนึ่งสองชุดเน้นนะคะ แล้วก็หกแปดค่ะ หนึ่งสองมาในรอบเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็รอบพิเศษนะคะ มาที่แปดหกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานเนาะมัดรวมสี่นอยนะคะ แตกสองรอบนะคะ สำหรับฮานอยของวันที่สิบหกนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไปตามกันต่อนะคะ ไปตามกันต่อนะคะของวันที่ แอดก็ลืมนะคะพี่น้องจ๋า ของวันที่สิบหกนะคะลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เมื่อวานที่ให้ไปนะคะ ลาว วี ไอ พี ได้กันที่วิ่งรูดศูนย์นะคะ เจาะเข้าที่ศูนย์สามตรงๆนะคะ ตารางก็มาที่ศูนย์สามค่ะ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ เข้าในตารางนะคะ เก้าสาม ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี ได้กันที่วิ่งรูดเก้านะคะ เจาะเข้า เก้าหนึ่ง นะคะ ชุดเน้นนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ไปกันต่อนะคะที่แนวทางต่อไปนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่อาจจะคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเด่นนะคะ ไปวิ่งไปรูดเนาะ หรือว่าหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ลาว เอช ดี นะคะ เมื่อวาน ได้กันที่วิ่งรูดแปดนะคะ วิ่งรูดแปด วิ่งรูดสองนะคะ สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ตารางมาแปดสามนะคะ และสองเก้าเจ็ดนะคะ ตารางมาสามตัวสองตัวเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ใครที่หยิบจับในตาราง ไปเป็นแนวทางแล้วก็ได้สามตัวนะคะ ยินดีด้วยเด้อ ลาวสามัคคีนะคะ เข้าในตารางนะคะ เจ็ดหกค่ะ แอดฟันให้เน้น อ่ะ ไม่ใช่ฟันเนาะ แอดให้ที่ เจ็ดเก้า นะคะ พี่น้องจ๋ามา เจ็ดหก เนาะ อ่า ส่วนลาวกาชาดของเรานี้ก็หลุดนะคะ เมื่อวานพลาดไปวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เลยจ้า เราไปกันต่อที่แนวทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ลาวเอ็กซ์ตร้า ลาวทีวี และก็ ลาวสตาร์นะคะ ของวันที่ สิบหก ค่ะ ลาวเอ็กซ์ตร้าเมื่อวานนะคะ ได้กันที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะ ส่วนลาวทีวีนะคะ ลาวทีวีเข้าในตารางนะคะ หกสี่ ค่ะ ลาวสตาร์ได้กันที่วิ่งรูดหนึ่ง และศูนย์นะคะ ให้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์มาทั้งหนึ่งทั้งศูนย์นะคะ แล้วก็ ตัวเจาะมาคู่กันนะคะ ศูนย์หนึ่งชุดเน้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับลาวสตาร์เนาะ สามตัวนะคะ ในตารางนะคะ แตกสามตัวในตารางนะคะ อ่า มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ชอบหยิบจับอ่า ในตารางนะคะ ลาวสตาร์เนาะ ขอมากันบ่อยนะคะ พี่น้องจะได้สามตัวก็ยินดีด้วยเด้อในชุดจับวินนะคะ สำหรับของวันที่ สิบหก ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ไปกันต่อที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ คืนนี้น่าจะ ไม่มีนะคะ ดาวโจนส์ปกติเนาะ เพราะว่าหลังเที่ยงคืนไปก็จะเป็นวันเสาร์แล้วเนาะพี่น้องจ๋า นะก็ลองไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ของเราเมื่อวานดาวโจนส์ วี ไอ พี หลุดนะคะ ส่วนดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ได้กันที่วิ่งรูด นะคะ วิ่งรูด เจ็ดและหนึ่งนะคะ เจาะเข้าที่แปดหนึ่งค่ะ ส่วนดาวโจนส์ปกตินะคะ ได้กันที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะ เจาะเข้าที่เจ็ดสามตรงๆนะคะ ตัวที่แอดมินให้นะคะ แล้วก็ศูนย์หกนะคะ ดาวโจนส์ปกติมาบนมาล่างเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับสายวิ่งสายรูดและก็สายเจาะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะลาวพัฒนา ก็เข้านะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าคนดูน้อยนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ รัฐบาลไทยแอดก็ลงให้แล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า